ชุด เอ่อ ชุด
Yeah.
โอเค โอเค อะไรต่อ
Hand.
ไม่หลอกกัน
ฮะ
Hand.
ที
hand
Hand.
hand มือ โอเค โอเค
Finger.
อะไรนะ
Finger.
finger finger เล็บ
Jingle bell jingle bell
No. Finger.
นิ้ว โอเค
Labu.
ลาบู
Labu.
ลาบูบู อะไรต่อ
Apple.
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลใช่ใช่ แล้วก็อะไรอีกคะ อืมทายมันเลย พ่อตอบได้หมด
Watermelon.
watermelon เออนั่นมันแตงโมละ <laughs> ดูดูหา
Liquid.
liquid ยางลบ ใช่ไหม ใช่ยางลบไหม
เอาละครับ อันนี้เหลือสี่
ลิง
ร้อยนี่เหลือสองร้อยห้าสิบอันนี้
Yak, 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 yak.
เจ๊กๆก็ต้องแมวแล้วล่ะ
โลร้อย นี่หยุดอยู่สองอันนี้
Meow.
อุ้ยนั่นมันแมว ใส่ตูดด้วยฮะ ลิงตัวนี้
Up,
<laughs> คือตัวอะไรแอบแอบ
up, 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 up,
กบเหรอ
หมู
up.
แมวแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยนั่นมันจิ้มจมูกนะ
หมู
<laughs> ฮะ
Yeah.
ใช่หมูด้วยเหรอ
หมู
ตัวอะไรแล้วเนี่ย
ผีบ้าเข้าสิงแล้วนั่นน่ะ
<laughs>